สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ วันนี้วันที่ 26 แล้วนะครับ ใกล้เวลาแล้ว 26 27 28 29 30 30 31 นะครับ ก็เหลืออีก 4-5 วันนะครับ ผมจะได้สรุปยอดตัวเลขนะครับ ใครที่ร่วมบุญเป็นประธานกฐิน ผมก็จะเดินทางไปตั้งแต่วันที่ 30 31 ก็แล้วกันนะครับ เดินทางวันที่ 31 เพราะว่าวันที่ 1 ต้องไปให้ทัน นะครับกฐินเขาตอนเช้านะครับ ต้องไปถวาย นะครับ ก็ผมจะเดินทางไปตั้งแต่วันที่ 30 31 นี่แหละ 2 วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เหมาะสมวันไหน แต่ 30 31 นี้ผม จะมารวมยอดใครที่ร่วม ยอดบุญกฐินกับผมได้เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ก่อนที่ผมจะเดินทางแล้วก็วันที่ผมไป นะครับ ไปถวายกองบุญกฐิน กับทางวัด ผมก็จะถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมกัน นะครับ ถวาย นะครับกับท่านหลวงพ่อเลยนะครับ เดี๋ยวใครที่ร่วมบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ <coughs> วันนี้คลิปนี้ วันที่ 26 แล้วเดี๋ยวผมมาสรุปล่างแบบเน้นๆให้นะครับ ใครที่ชอบเดี๋ยวค่อย จัดไปนะครับ ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ พร้อมตัวเจาะเด่นล่างให้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไป ดูชุดสรุปล่างแบบเจาะเน้นๆให้ก็ ฝากช่องด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันมาฟังคำเตือนทางช่องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิด ว่ากันไปตามสูตรเลยนะสมาชิกนะถ้าใครไม่ชอบสูตรก็มองผ่านได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากัน นะครับใครไม่ชอบสูตรก็มองผ่านได้เด้อนะครับ เดี๋ยวมา ไปดู ตัวเลขตัวเด่น ในงวดนี้ก่อนตัวเด่นสูตรนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้นะครับ ผมใช้ตัวเด่น ในสูตรนี้เลยงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับวิ่งล่าง วิ่งล่าง นะครับให้ล่าง ให้ ล่าง ก็ขึ้นบนนะครับ ให้ล่าง96ขึ้นบนเฉยเลยนะครับมาดูงวดนี้ก่อนนะครับวิ่งล่างงวดแรก0ได้0กับ5นะครับ ก็มาทั้ง0ทั้ง5เลยออก0 5ตัว <coughs> นะครับ มางวดที่2ฮะ งวดที่2ครับสูตร นะครับได้6กับ1พอออก6 3 6ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่ สูตรงวดที่2งวดที่3สูตรได้8กับ3นะ3ก็มาที่หลัก10ล่างถูกเป็นงวดที่3นะครับถูกงวดที่3ครับ งวดต่อมางวดที่4ครับสูตรได้5กับ0พูดออก5 8ครับ5ก็มาที่หลัก10ล่างดูดีๆมันชอบมาหลักไหน ครับดูดีๆมันชอบมาหลักไหนสูตรนี้ นะครับมันชอบมาหลักไหน ครับดูดีๆนะครับ ผมว่ามันชอบมาหลัก10นะใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ครับไม่หลุดนะ2ตัวเนี่ยหลัก10เห็นไหม เนี่ย5ก็นี่หลัก10นี่ หลัก10นี่มาหลัก10แล้วมาหลัก10ออก7อ่ะวันนี้ก็มาหลัก10แต่วันนี้มันมาครบนะ เบิร์ด มาชอบมาหลัก10จริงด้วยเน้นไปที่หลัก10ก็แล้วกัน นะครับสูตรนี้ผมจะจัดไว้ที่หลัก10เลย งวดที่ผ่านมามาทั้ง2ตัวอีกนะครับมาทั้ง ผมจะบอกให้สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่ามาจากไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง นะครับผมขอใช้สูตรนี้ ตัวนี้วัดเกณฑ์เลยนะครับในงวดนี้นะครับมาไม่มาอยู่ที่สูตรนี้แหละ นะ ตัววิ่งงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะ ครับไปดูกันนี่ฮะตามนี้เลยอันนี้เป็นสูตรเก่าสูตรเก่ามาจากไหนสูตรเก่าก็มานี่มาจากสูตรนี้ดูดีๆผมเคยบอกแล้วว่า แถวแรก เอาแถวแรกแล้วก็มาแถว1 2 3 4เอาแถวแรกกับแถวที่4เนี่ยมาเป็นตัววิ่งเนี่ยฮะ นี่นะ มาเป็นตัววิ่ง ก็งวดที่ผ่านมา ก็คือ1กับ6นี่ฮะ1กับ6 7กับ2เนี่ยไม่หลุด ที่ผมทำให้ดูนี้เป็นสูตรเก่าอันนี้เลขเด่นมาครบนะมาครบ2ตัวล่างนะบอกไว้ก่อน นะครับเนี่ยไม่หลุดเลย นะครับอันนี้ก็8กับ3 6 1 0 5นี่ขึ้นไปอีก2งวดนี้ผมไม่ได้ย้อนสูตรให้ดูผมย้อนสูตรตั้งแต่งวดที่ออก05ลงมานี้นี่อันนี้ก็ยังเข้านะอันนี้4 9มา9อันนี้2 2 7นะ ก็มา2มาหลัก10อันนี้9นะ9 1ก็มาหลัก10อันนี้2 2ก็มาหลัก10แสดงว่าสูตรนี้ เอา ก็คือเลข5ตัวนี้อันนี้ของงวดนี้นะนี่งวดที่จะถึงนี้นะ นี่ก็คือถ้าเป็นเลขวิ่งก็คือ7กับ2นั่นเองผมไม่อธิบายมากมายเพราะว่าสูตรนี้ผม ตัดมาให้เป็นเลขวิ่งเลยก็คือ7กับ2มันจะมานี่ของงวดนี้พอดีเลยได้เลขตัวเดียวกันนะ งวดนี้พิจารณาเอานะ7กับ2นะ7กับ2นะครับ ครับงวด ประจำวันที่ 1/11/68 รอลุ้นกันเลยฮะ7กับ2นะครับวางไว้ที่หลัก10ล่างทีนี้เพราะว่าเลข5ตัวนี้จะมาวินกันผมใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยในช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับใครชอบเหมือนผมค่อยจัดนะครับใครชอบเหมือนผมค่อยจัดใครไม่ชอบนี้มองผ่านได้เลยเพราะว่า7กับ2ไว้ที่หลัก10แล้วก็เป็นตัวเด่นวิ่ง ประจำช่องนี้เลย นะครับผมขอใช้สูตรนี้สูตรเดียวหลุดก็อยู่ที่สูตรนี้เดินต่อก็อยู่ที่สูตรนี้ถ้าสูตรนี้มันหลุดก็กราบขอโทษขออภัยผมลงจริงให้2งวดก็เข้ามาทั้ง2งวด นะครับงวดนี้เป็นงวดที่3ที่ลงจริงแล้วก็ผมจะใช้มาจับวินเป็นเลข2ตัวล่างในงวดที่ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเข้าใจตรงกันตามนี้อ่ะทีนี้ผมมาแจ้งบุญนะครับอีก 4-5 วัน นะครับผมจะปิดรับใครที่ นะครับอยากร่วมเป็นประธานกฐิน สามัคคีกับผมนะครับสร้างศาลาสามัคคีกิติสัมปันโนนะประธานอุปสมภ์ก็คือตัวของผมกับครอบครัวใครอยากร่วมเป็นประธาน นะครับ ผมไม่เคยทำเป็นประธานไม่เคยทำเป็นประธานบุญกฐินสักทีหนึ่ง อันนี้จัดขึ้นที่วัดบ้านผมบ้านเกิดผมเลยนะครับผมเกิดที่นี่ฮะตามนี้เลยนะครับจัดขึ้นที่วันที่1กับวันที่2พฤศจิกายนผมก็จะเตรียมงานติดแต่วันที่30 31นี่แหละ ไป ทอดกฐินณที่พักสงฆ์สว่างทุ่งอภิรมย์บ้านหนองแวงตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามใครอยากร่วมจิตศรัทธา นะครับตามกำลังศรัทธาเลยตามนี้อันนี้บัญชีนามสกุลชื่อจริงนามสกุลจริงผมตรวจสอบได้นะครับไม่มีนอกมีในอันนี้ชื่อในวงการก็คือแอดทอนนี่แหละใครอยากร่วมบุญกับผมนะครับอีก 4-5 วันนี้ นะครับ ก็จะเดินทางไปทอดกฐิน วันที่ไปทอดกฐิน นะครับ เอาเงินกฐินนะครับ มอบให้ทางวัดมอบให้หลวงพ่อในวัดผมก็จะ อัปเดต นะครับข่าวสารถ่ายทอดสดมาให้สมาชิกได้รับชมกันใครอยากร่วมบุญกับผมก็ตามนี้เลยขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆกันด้วยในงวดนี้ เลขวิ่งล่างก็คือ7กับ2มาสรุปกันเลยนะครับ เลขวิ่งล่างนะครับก็คือ7กับ2เด่นนะครับผมก็ใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยก็คือ2กับ7นั่นแหละ นะครับ จับคู่เลยฮะ เลข4 ชุดนี้ นะครับ ผมจะ เอา0เอา1เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ เลขครบล่างนะก็70นะ70 1 2 4 1 2 4นี่ก็คือเลขครบล่าง ผมจะใช้7กับ2นี่แหละนี่7กับ2นะวางไว้ที่หลัก10นะครับ ก็คือจับเลยฮะ หรือใครจะกลับอะไรก็แล้วแต่ ผมขอใช้นี่เลข2ตัวนี้ นะครับเป็นหลัก10ก็คือเดี๋ยวเอา2ก่อน2 0 2 0 2 1 2 4นะครับ2 0 21 24นะครับ แล้วก็ 70 71นะครับ แล้วก็ 74นะครับ 4ถ้าเราเอามันบังคับ ก็หมายความว่า 7 กับ 2เนี่ยมันชอบมาหลัก 10 คือบังคับเป็นหลัก 10 เลยก็จะได้ตามนี้เลย 6 ชุดนี้อ่ะเอาแค่นี้ฮะ ถูกไม่ถูกอยู่ที่สูตรนี้ ใครชอบเหมือนผมจัดไป ถ้าอีกตัวหนึ่งก็คือ 27เดี๋ยวเอาจับ 27 มาใส่ด้วยอีกชุดหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าเกิดเผื่อมันมานะครับ <laughs> อ่ะก็ 72 27 อีกชุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 7 ชุดนะครับ7 ชุดนะครับ หรือใครอยากไปวิน ถ้าไม่ชอบ 2 กับ 7 ก็เอา 0 1 4 0 อะไรประมาณเนี้ยนะฮะสมาชิกนะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ ชอบไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านนะครับ งวดประจำวันที่ 1/11/68 ครับ รอลุ้นกันนะครับ ส่วนตัวผมนี้ไม่ต้องบอกฮะชอบหรือไม่ชอบ ผมเอาสูตรนี้เลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาอีกสักงวดหนึ่งนะครับ ถ้ามาก็เฮไป ถ้าไม่มาก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้นะที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเลขเด่นมาครบล่างนะครับ ผมเน้น 2 กับ 7 ไว้ที่หลัก 10 ล่างนะครับ ผมเน้นนะครับ 70 20 ผมเน้นเลข2เลข 0 เพราะว่ามันไปติดกับอะไรนะ เลขอีกเลขหลัก 10 เลข 0อ่ะเด่นล่างอะนะอ่ะผมเน้นไปที่ 2 ชุดนี้ ผมเน้นไปที่เลข 0นะครับ ใครชอบเหมือนผมก็จัดไป ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ พวกนี้ก็มาได้หมดนะครับ ถ้าใครชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ